นะครับเราก็ผ่านการที่1ไปแล้วนะครับ การที่1ไปแล้วต่อไปเราก็จะมาเป็นเฉลยวินัยมุกนะครับ การที่2และ3นะครับโดยสนามหลวงนะวัดพระธรรมกายท่านก็เป็นคนออกนะครับกรรมการนะมาดูข้อที่1กันครับพระวินัยคืออะไรนะฮะได้แก่อะไรบ้างครับแล้วก็ตอบไปว่าพระวินัยคือ พระพุทธบัญญัตินะครับและอภิสมาจารย์นะจำไว้เลยนะครับคำว่าพระพุทธบัญญัติและอภิสมาจารย์เนี่ยเราต้องเจอบ่อยนะครับต่อมาข้อที่2พระศาสดาทรงบัญญัติวินัยไว้เพื่ออะไรนะครับเพื่ออะไรท่านทรงบัญญัติเพื่ออะไรข้อที่1เพื่ออะไร ปกป้องนะครับปกป้องนะครับตัวนี้นะ ป้องความประพฤติเสียหายของภิกษุนั่นเองนะครับไม่ภิกษุประพฤติเสียหายนะครับต่อมาข้อที่2เพื่อชักนำความประพฤติของภิกษุเนี่ยให้ดีงามนะครับนะฮะทำให้ภิกษุเนี่ยมีความประพฤติที่ดีงามนะฮะ ต่อมาข้อที่3นะครับอาบัติคืออะไรอาการที่ภิกษุ ต้องอาบัติมี6อย่างจงบอกมาสัก3ข้อนะครับอาบัติคืออะไรครับง่ายๆ อาบัติเลยนะครับตรงตัวก็คือ ข้อที่พระพุทธเจ้านะครับเจ้าทรงห้ามนะครับทรงห้ามนะครับซึ่งอาบัติของภิกษุเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองข้อใหญ่ๆคือ1โลกวัชชะครับ ตัวนี้ฮะโลกวัชชะคือโลกชาวโลกติเตียนนะครับไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือชาวโลกคนสามัญธรรมดา ทำแบบนี้ก็จะผิดกฎทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนั่นเองเนี่ยเป็นโลกวัชชะนะครับเป็นชาวโลกติเตียนนะอย่างเช่นอะไรพระขับรถถามว่ามันผิดศีล ของพระไหมก็อาจจะไม่ผิดแต่เป็นโลกวัชชะครับเป็นชาวโลกติเตียนนะ อย่างพระเดินห้างถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดครับแต่ก็เป็นโลกวัชชะนะครับชาวโลกติเตียนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอันที่สองนะฮะ ปัณติวัชชะนะครับก็คือกฎของพระหรือว่า พระวินัยของพระที่พระทำผิดนะครับก็ผิด อย่างเดียวแต่ว่าสาธุชนทั่วไปหรือว่าสามัญชนนะครับทำไม่ผิดนะครับอย่างเช่นอะไรขุดดินภาคของเกี่ยวอะไรเงี้ยคนทั่วไปทำไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นพระนี่เรียบร้อยนะอาบัตินะ อาบัติ ขุดดินก็อาบัติแล้วนะครับ ต่อมานะครับต่อมาข้อที่4นะครับจงอธิบายความหมายของคำเหล่านี้นะครับให้เขาให้มากอไก่ขอไข่ขอควายแล้วก็งองูนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตอบเลยว่า กอไก่นะครับสเตกิจฉาแปลว่าอาบัติที่แก้ไขได้อย่างเช่นอะไรทุกกฎทุลใจทุกภาสิทธิ์ หรือว่าสังฆทิเศษก็ยังแก้ไขได้ครับเป็นอาบัติหนักที่แก้ไขได้ต่อมาข้อที่ขอไข่นะอเตกิจฉาคืออาบัติที่แก้ไขไม่ได้ก็คือปาราชิกนั่นเองนะ ต่อมาคอควายนะครับแปลว่าอะไรอาบัติ โทษที่เกิดจากการล่วงละเมิดนะครับผม นะครับส่วนข้ององูนะครับสิกขาบทนะ ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่5นะครับข้อที่5ภิกษุผู้รักษาวินัยโดยถูกทางดีแล้วย่อมได้อานิสงส์ยังไงนะครับย่อมได้อานิสงส์ยังไงก็ตอบไปเลยว่าย่อมได้อานิสงส์นะครับคือ ไม่ต้องนะครับเดือดร้อนใจนะอย่างเช่นในพระพุทธวัตรเห็นไหม มีพระภิกษุรูปหนึ่งบวชมาแบบโหหลายพรรษามากนะครับแค่ผ้าของเขียวนะครับแค่เอามือไปละไปแบบไปจุ่มน้ำมาตอนนั่งเรือนะครับแล้วไปทำสลายขาดนะครับ จิตใจก็แบบผูกว่าฉันทำสลายขาดยังไม่ได้แบบ ปรงอาบัติเลยนะสุดท้ายเรือล่มนะมรณภาพจิตใจที่แบบขุ่นมัวหรือว่าร้อนใจนะครับมันก็ผูก กับสาหร่ายนะฮะที่ทำขาดนะเลยนึกถึงบุญที่ตัวเองบวชมา เยอะมากหลายพรรษาไม่ไหวนะครับไม่ได้ก็เกิดเป็นพญานาคนั่นเองนะ ต่อมาข้อที่6นะครับอาบัตินะครับที่เป็นโลกวัชชะนะครับ คืออะไรจงยกตัวอย่างมาดูนะครับโลกวัชชะหลวงพี่บอกแล้วคือโทษที่ชาวโลกติเตียนนะครับคือโทษทางโลกนั่นเองนะครับตอบเลยคือ โทษทางโลกนะครับ อาบัติที่เป็นโทษทางโลกนะครับนะฮะข้อเสียหายนะฮะที่ชาวโลกติเตียน ไม่เหมาะกับสมณะนะครับเช่นอะไรภิกษุขับรถเห็นไหมหลวงพี่บอกไปแล้วภิกษุขับรถเนี่ย ถามว่าชาวโลกติเตียนนะครับนะฮะชาวโลกติเตียนเป็นต้นนะภิกษุขับรถภิกษุเดินห้างนะเราเขียนได้ฮะ <laughs> ต่อมาข้อที่7นะครับสิกขาบทที่เป็นอเตสิกิจฉานะครับที่ภิกษุล่วงละเมิดแล้วนะแก้ไขไม่ได้นะครับได้แก่อะไรนะครับ เราก็ตอบไปเลยว่าปาราชิก4นะครับมีเสพเมถุนเป็นต้นนะ อันนี้คือ เห็นไหมอเตกิจฉาคืออาบัติที่แก้ไขไม่ได้ก็มีปาราชิก4นะมีอะไรบ้างฆ่าคน เสพเมถุนลักขโมย แล้วก็อวดอุตรินะครับที่ไม่มีในตนนะครับต่อมาข้อที่8นะครับ ครุกาบัตินะครับที่แก้ไขได้มีหรือไม่ครุกาบัติคืออาบัติที่หนักนะครับตัวนี้นะฮะ ครุกาบัตินะครับคืออาบัติที่หนักนะครับมีแก้ไขได้หรือไม่นะครับมาดูแก้ไขได้หรือไม่มีนะฮะก็คืออาบัติอะไรครับ สังฆาทิเศษนะครับก็คือด้วยการเข้าปริวาสนั่นเองนะครับอยู่ปริวาสนะครับอยู่กรรมนะฮะ นะครับนี่คือสังฆาทิเศษนะถ้าสำหรับพระเนี่ย ที่มาดูเนี่ยก็จะรู้ว่าสังฆาทิเศษคืออะไรแต่ถ้าสามเณรก็จะ ค่อยๆเรียนนะครับค่อยๆเรียนไปนะครับสังฆาทิเศษก็คือการ มีอะไรบ้างอะ จีบสาวอะไรเงี้ยเป็นต้นครับคุยกับสีกาหรืออะไรเงี้ย ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนอะไรพวกนี้ก็คือสังฆาทิเศษนะครับ ต่อมาข้อที่9นะครับสจิตตกะก็ดีนะฮะ อาจิตตกะก็ดีนะครับเป็นองค์ประกอบของอะไรนะครับนี่ครับ สองตัวนี้นะเป็นองค์ประกอบของอะไรนะครับ แล้วก็ตอบเลยว่าเป็นองค์ประกอบของอาบัติครับตอบสั้นๆอย่าคิดลึกอย่าคิดไปไกลครับก็คือตอบไปเลยครับองค์ประกอบของอาบัตินะครับส่วนข้อสุดท้ายนะ ข้อที่10สิกขาบทที่มาในพระปาฏิโมกข์นะมีเท่าไหร่นะครับแบ่งเป็นกี่หมวดหมวดนะอะไรบ้างนะมาดูกันนะฮะว่าสิกขาบทที่มาในพระปาฏิโมกข์นะมีเท่าไหร่นะ แล้วก็ตอบเลยว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ227ข้อคือศีลของภิกษุนั่นเองนะแบ่งเป็น ปาราชิก4สังฆาทิเศษนะครับ13นะฮะ พี่ลบนิดนึงนะครับเดี๋ยวไม่เห็นนะครับ สังฆาทิเศษ13นะครับแล้วก็อะไร อนิยะนะครับ2นะฮะอนิยตะนะครับ2แล้วก็ นิสักยะปาจิตตีนะครับ30นะครับ แล้วก็ปาจิตตี92นะครับแล้วก็ ปาติเทสนิยะนะครับ4นะฮะ แล้วก็เสขียวัตรนะครับ75นะครับรวมเป็น274นะครับแยกให้ออกนะ เราจดเลยข้อนี้หลวงพี่คิดว่าถ้ามันออกนะครับมันจะยากนะครับถ้าเราไม่ได้ท่องไว้เนี่ยจะยากนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ การเฉลยข้อสอบนะครับของหมวดนะครับ ของกันนะฮะกัน2และกัน3นะครับติดตามกันต่อไปนะครับ